สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารับชมนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยแล้วก็แบ่งปันนะครับผม เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ชุดจินทโลนะครับผม วัดโฆสิตารามนะครับ เหรียญนี้จะออกวัดหนองแขมนะครับ ออกในวาระงานนะครับ ที่ระลึกฝังทองปิดลูกนิมิตปี 62 นะครับ วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสรรคบุรีนะครับ เหรียญนี้จะเป็นหลังยันนะครับ เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหรียญที่โชว์อยู่ด้านล่างนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดไปที่ราคา 450 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ผมจะแบ่งปันนะครับผม ก็แบ่งปันเหรียญละ 400 รวมส่งแล้วกันนะครับผม ก็รวมส่ง EMS เลยนะครับผม อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ 1-2 วันถึงเลยนะครับ ผมจะพามารับชมตำหนิกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ ตำหนิก็จะมีบริเวณนะครับ ข้างพระหัตถ์ของท่านนะครับผม จะเป็นจุดนะครับ ขออนุญาตใช้กล้องซูมแล้วกันนะครับ เพราะว่าใช้กล้องส่องพระไม่ไหวนะครับ จะเป็นจุดข้างพระหัตถ์นะครับผม เป็นจุดที่เป็นบล็อก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเป็นจุดของบล็อกอะครับผม แล้วก็ใบหน้าของท่านนะครับผมก็จะคมนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญทองแดงผิวเป็นทองแดงนะครับผม ทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เป็นผิวไฟด้วยนะครับผม ขอบข้างก็จะเป็นขอบฝนนะครับผม เก็บงานนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังยันต์นะครับ แล้วก็จะเขียนเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตปี 62 วัดหนองแขม จังหวัดชัยนาทนะครับผม ก็ยันต์นะครับผมก็จะคมเห็นได้ชัดเลยนะครับผม คมสวยนะครับ แล้วก็ผิวไฟสวยมากเหรียญนี้นะครับ จะเป็นบล็อกสายฝนด้วยนะครับผม บล็อกสายฝนนะครับ จะเป็นสะเก็ดฝนนะครับผม ถ้านำกล้องส่องพระส่องนะครับ จะเห็นเป็นสะเก็ดฝนเลยนะครับ บล็อกสายฝน แล้วก็ผิวอ่ะสวยมากเลยนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมขอปิดที่ 400 บาทนะครับผม รวมส่ง EMS นะครับผม เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ พี่ๆก็รีบมาปิดกันได้นะครับผม เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับวัดหนองแขมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าเก็บนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปในการพามารับชมนะครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ระลึกฝังทองปิดลูกนิมิตวัดหนองแขมนะครับผม ปี 62 เพียงเท่านี้นะครับ